การแก้เกมของนักขุด bitcoin ครั้งนี้นะครับ จะสร้างผลดีในระยะยาวเกี่ยวกับ bitcoin อย่างแน่นอน เนื่องจาก กฎยุมยุมยิ้มยิ้มของรัฐบาลนะครับ ได้ออกมา และตอนนี้พวกนักขุด bitcoin ได้เตรียมตัวเอาคืนแล้ว และแก้ไข ได้อย่างแน่นอน และผมเชื่อว่าตลาดคริปโตจะกลับมาดีได้ในอนาคตอย่างแน่นอน เดี๋ยวมีรายละเอียดอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ ใครเป็น เอฟ ซี ของ Bitcoin นะครับ เราก็มีข่าวดี สองเรื่อง สองรสด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับการขุด Bitcoin นะครับ เนื่องจาก Bitcoin ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ได้โดนโจมตีอย่างรุนแรงนะครับ โดยภาคของรัฐบาลนะครับ วันนี้เราจะมาบอกว่าภาคการขุดหรือภาคเอกชนเนี่ยเขาแก้เกมอย่างไรนะครับ ที่จะไม่ให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาควบคุมกลไกในตลาดคริปโต มันมีสาเหตุอะไรบ้าง มีปัจจัยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปไล่กันทีละประเด็น ประเด็นแรกนะครับ เป็นเรื่องของการที่จีนเนี่ย สั่ง แบนการขุด bitcoin เนื่องจาก bitcoin นะครับ หรือการขุด bitcoin เนี่ยทำให้เปลืองพลังงานไฟฟ้า และรวมถึงประเทศจีนมีการใช้พลังงานถ่านหิน พลังงานไฟฟ้านะครับ เยอะมากๆนะครับ รัฐบาลเลยเข้ามาควบคุมการใช้พลังงาน นะครับ ทำให้ นักลงทุนนะครับ และนักขุด bitcoin เนี่ยจำนวนมากๆเลยนะครับ ต้องเจอปัญหานะครับในการแบนครั้งนี้นะครับ ทำให้การขุด bitcoin เนี่ยมันหยุดชะงักลง และพอหยุดชะงักลงนะครับจำนวนการ ซื้อของ bitcoin จำนวนการขายของ bitcoin ก็จะลดลงไปด้วย เหตุนี้เองนะครับทำให้นักขุดที่เป็น มาจากจีนนะครับ ก็ ย้ายไปประเทศต่างๆนะครับ แนวโน้มในอนาคตของ นักขุดในประเทศจีนนะครับ ก็จะไปสู่ ประเทศต่างๆนะครับ ที่ไม่มีการจำกัดการขุด bitcoin มากยิ่งขึ้นนะครับ มีประเทศไหนบ้างนะครับ มีโซนไหนบ้าง ก็อย่างอย่างเช่นนะครับ ตะวันออกกลางนะครับ อ่า อันที่สองนะครับ แอฟริกานะครับ แอฟริกาเนี่ยก็เป็นข่าวลือนะครับ ของ ของนักขุดจีนนะครับ บางคนเนี่ยโดนหลอกไปนะครับ บอกว่าแอฟริกาเนี่ยมีพลังงานไฟฟ้าเยอะนะครับ มีพลังงานถ่านหินเยอะ ก็เลยย้ายไปขุดนะครับ และประเทศอื่นๆอีกนะครับ ที่ไม่ได้กล่าวไว้ตรงนี้นะครับ นี่เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้านะครับ ของภาคเอกชน ครับ ต้องการที่จะหลบหลีกกฎหมายต่างๆที่เข้ามาควบคุม bitcoin นั่นเอง และตอนนี้นะครับก็นักขุดเนี่ยเริ่มไปจดทะเบียน บริษัทนะครับนอกประเทศของตนเองแล้วนะครับ และคาดว่าการกระทำนี้นะครับจะเสริมสร้าง โครงสร้างการตลาดของ Bitcoin อย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากไม่มีใครเข้ามาควบคุมนะครับและจำนวนผู้ประกอบการหรือบริษัทต่างๆที่ทำการขุด Bitcoin นะครับก็สามารถที่จะทำได้อย่างอิสระมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับแล้วก็เป็นข่าวที่ เราจะเห็นว่า ภาคเอกชนนะครับก็เริ่มมีการปรับตัวนะครับเมื่อ ประเทศต่างๆเนี่ยไม่ยอมรับนะครับประเทศไหนไม่ยอมรับก็ย้ายออกนอกประเทศเลยนะครับเพื่อไม่ให้มาควบคุม การ จำกัดนะครับพลังงานหรือการจำกัด bitcoin ได้นะครับ ในส่วนที่สองนะครับก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับ ทาง สหรัฐนะครับเริ่มที่จะทำตามกระแสแล้วนะครับเริ่มวางแผนขุด bitcoin โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ นะครับอันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐด้วยนะครับเนื่องจากในประเทศอเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้ อ่ามันเป็นสาธารณรัฐนะครับแล้วก็แต่ละพื้นที่มันก็จะมีการออกกฎหมายในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ในนี้นะครับเขาบอกว่านักขุดคริปโตเคอเรนซีจากรัฐมอนทานาประเทศสหรัฐอเมริกากำลังเริ่มสนับสนุนโครงการ Bitcoin Creek Solar นะครับซึ่งเป็นฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดสามร้อยเมกะวัตต์ในเมืองบรูชนะครับ เพื่อจัดหาแหล่งพลังงานสำหรับศูนย์ Data Center ที่กำลังขยายตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยอ้างอิงจากข่าวท้องถิ่นตรงนี้นะครับชื่อ ข่าว ชื่อ Montana Standard นะครับ โดยบริษัท Madison River Equity นะครับหรือที่ตัวย่อว่า แอล แอล ซี ได้ยื่นใบอนุญาตในการใช้พลังงานพิเศษในเดือนหน้านะครับจากคณะกรรมการ แบ่งเขตของมอนทานานะครับเพื่อสร้างโซลาร์ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐบนที่ดินฟาร์มปศุสัตว์ส่วนตัวในเมืองบรัสนะครับ และการเพิ่มขีดจำกัดนี้นะครับก็จะช่วยในการลดค่าใช้จ่าย ในเวลาเดียวกัน เพราะว่าเมื่อก่อนเราใช้พลังงานที่เป็นถ่านหินใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้นะครับ พวกนักขุดต่างๆเนี่ยนะครับเริ่มปรับตัวนะครับเริ่มไปใช้พลังงานแสงอาทิตย์มากยิ่งขึ้น นะครับ เราก็ได้ดูนะครับภาพตรงนี้นะครับเกี่ยวกับ พื้นที่นะครับที่เขาเริ่มเนี่ยทำฟาร์มเกี่ยวกับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับของคริปโตมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นการแก้เกมตรงนี้นะครับของ ของผู้ประกอบการนะครับแล้วก็นักขุดคริปโตเคอเรนซีครับ ฉะนั้น สิ่งต่อไปนะครับ ที่เราจะทำการสรุปและทำการวิเคราะห์กัน คือว่า ตลาดคริปโตในตอนนี้นะครับ ก็กำลังเข้าอยู่ในส่วนปรับตัวนะครับฉะนั้นการวิเคราะห์ในแต่ละประเด็นนะครับ ทั้งประเด็นที่หนึ่งและประเด็นที่สอง ในเรื่องของประเทศจีนแบนนะครับทำให้การ ขุด bitcoin เนี่ยมันกระจายไปประเทศอื่นๆนะครับ และในส่วนที่สองนะครับเป็นเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับ พลังงานสะอาดอย่างแสงอาทิตย์นะครับ เราก็จะมาทำการวิเคราะห์แต่ละประเด็นกันนะครับว่าอ่ามันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนแล้วมันส่งผลกระทบอะไรนะครับ ก็จากประเทศ จีนนะครับไปสู่ประเทศอื่นๆเนี่ย ในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาในบางพื้นที่นะครับ ในเรื่องของการไปกินพลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็ สร้างนะครับปัญหาเกี่ยวกับการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับในพื้นที่อื่นๆนะครับ รวมถึงบางคนนะนะครับ หรือผู้ประกอบการบางคนไม่ได้มีความรู้นะครับ ก็ไปในพื้นที่ที่ไม่สามารถมีปัจจัยพื้นฐานได้ดีอย่างเพียงพอนะครับ ก็ ต้องดูความวุ่นวายตรงนี้ต่อไป ในส่วนที่สองนะครับ เรื่องของพลังงานทดแทน พลังงานแสงอาทิตย์ ผมว่าพลังงานทดแทนหรือพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย มันยังไม่สามารถทดแทนพลังงานไฟฟ้านะครับ ที่เป็นถ่านหินได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันมีข้อจำกัด อยู่ค่อนข้างมากเลย เรื่องของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ในการเก็บพลังงานไฟฟ้านะครับ เพราะว่า เรื่องของ bitcoin นะครับ หรือว่าการขุด bitcoin เนี่ยก็ใช้พลังงานเยอะมากๆเลย ดังนั้นการแก้เกมการจะทำอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ต้องใช้เวลาสักนิดหน่อยนะครับ สำหรับ สองประเด็นนะครับ เรื่องของการย้ายประเทศนะครับ แล้วก็การใช้พลังงานทดแทนเนี่ย ผมคิดว่า ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหา ของ bitcoin ได้อย่างถาวรครับ ก็อาจจะเป็นการแก้ไขเนี่ยเฉพาะหน้าเท่านั้นนะครับ ฉะนั้น ถ้าถามด้วยเหตุผลสองอันที่เอามาวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ คาดได้ได้เลยว่า ไอสถานการณ์นะครับที่ bitcoin เนี่ยจะราคาขึ้นไป all time high เหมือนเดิม ยังต้องใช้เวลาอยู่นะครับในเรื่องแรกนะครับ คือว่าการที่จะ all time high นะครับ จะมูนอีกครั้งเนี่ย ของ Bitcoin เนี่ยยังต้องใช้เวลานะครับ ที่จะหาความลงตัวของข่าวได้นะครับ แล้วก็ ความลงตัวของนักขุดได้นะครับ รวมถึงพลังงานทดแทนนะครับ เพราะตอนนี้อีลอน มัสก์เนี่ยกับ ทาง Michael Saylor นะครับ ซี อี โอ ของ MicroStrategy ก็มีการประชุม นะครับ Conference กับ นักขุด Bitcoin ในอเมริกานะครับ ที่จะวางแผนในการใช้พลังงานสะอาดด้วยกัน ซึ่งตอนนี้นะครับก็ ก็ยังอยู่ในขั้นตอนนะครับ ว่าอีลอน มัสก์เนี่ยจะแก้ไขตรงนี้อย่างไรนะครับ แต่ผมก็ยังเชื่อนะครับในศักยภาพของอีลอน มัสก์นะครับ จะเข้ามาแก้ไขในเรื่องของพลังงานสะอาดได้ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของประเทศต่างๆเนี่ยนะครับ ที่จะยอมรับ bitcoin มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีส่วนนะครับ แต่สำหรับประเทศจีน ผมว่าปล่อยมันไปเถอะนะครับ เพราะว่าประเทศจีนก็เป็นประเทศที่ เอาแน่เอานอนอะไรกับคริปโตเคอเรนซีไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับการแบนเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในประเทศจีนเนี่ยมีทุกปีเลยนะครับ และสร้างปัญหามากๆเลย ฉะนั้น เรื่องนี้นะครับก็ เป็นเรื่องที่ต้องหาความลงตัวนะครับ ในประเทศจีนกันต่อไป เพราะ ถ้าพูดโดยรวมนะครับ พูดโดยทั่วไปเนี่ยประเทศจีนก็ยังต้องการ การขุดเหมืองคริปโตเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการใช้พลังงานของเขาที่ใช้พลังงานอย่างดุเดือดเนี่ยก็สร้างปัญหาได้อย่างมากเลย ดังนั้นส สรุปในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ผมว่า อ่าในช่วงขาขึ้นยังไม่ถึงเวลานะครับ ยังไม่ถึงเวลาขึ้นตอนนี้นะครับ อะไรต่างๆก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะครับ ตามสถานการณ์ต่างๆ รอเวลามันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ใครที่เป็นนักลงทุนนะครับในหรือ Investor ของ Bitcoin ก็ดีใจด้วยนะครับ ราคามันร่วงลงมานะครับ ที่ สามหมื่น กว่าๆนะครับ ก็ถูกมากๆเลยนะครับ สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับ แล้วก็เก็งกำไร ใครซื้อตอนนี้ก็ได้ได้เปรียบนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวนะครับ ที่จะลาไปก่อน ก่อนได้ลาจากกันให้กำลังใจกับช่องเรามากยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin และ Cryptocurrency ก่อนใคร เรามี สี่ ช่องทางนะครับ คือ Facebook นะครับ YouTube นะครับ แล้วก็ Blockdit นะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ คือ Line กลุ่ม กลุ่มของเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ สามารถเข้าไปติดตามข่าวหรือว่าหาความรู้นะครับ เกี่ยวกับ การเทรดนะครับ ในเหรียญแต่ละเหรียญได้ในนั้น จะมีกูรูและรุ่นพี่นะครับ ที่คอยตอบให้เรา และข่าวต่างๆก็จะมีการโพสต์นะครับ ในหลายๆสำนักเลยทีเดียว เพื่อจะ เอาเป็นความรู้นะครับ ในการ เทรดในครั้งๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ก็ฝาก กลุ่ม Cryptocurrency Community ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ